สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้ครูมดส้มและคุณครูทุกๆท่าน มาต้อนรับเด็กๆที่สระว่ายน้ำกันค่ะ วันนี้คุณครูทุกท่านมาเตรียมสระว่ายน้ำเพื่อต้อนรับเด็กๆ วันที่เด็กๆได้กลับมาที่โรงเรียนกันนะคะ แล้ววันนี้ยังจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องน้ำกันค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องน้ำกัน เราไปฟังนิทานสนุกๆกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ คุณครูทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
ยายเช้าเป็นคนชอบหาวไม่ยอมปิดปาก วันหนึ่งยายเช้าหาวแล้วไม่ยอมปิดปาก จึงได้มีตั๊กแตนตัวหนึ่งได้บินเข้าไปในท้องของยายเช้า ยายเช้าคิดว่าตั๊กแตนตายแล้ว แต่ตั๊กแตนยังไม่ตาย มันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนจึงแนะนำยายเช้าว่าให้กลืนนกเข้าไป เพื่อที่นกจะได้ไปจิกตั๊กแตน ยายเช้าได้ฟังดังนั้นจึงกลืนนกเข้าไป แต่นกไม่ยอมจิกตั๊กแตน ทำให้ตั๊กแตนยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า กระดุกกระดิกกระดอกกระแดก ยายเช้าจึงไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนจึงแนะนำยายเช้าว่าให้กลืนแมวเข้าไป เพื่อที่แมวจะได้ไปกัดนก นกจะได้ไปจิกตั๊กแตน ยายเช้าได้ฟังดังนั้นจึงกลืนแมวเข้าไป แต่แมวก็ไม่ได้ไปกัดนก นกก็ไม่ได้ไปจิกตั๊กแตน ทำให้ตั๊กแตนยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า กระดุกกระดิกกระดอกกระแดก ยายเช้าจึงไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนจึงแนะนำว่าให้กลืนหมาเข้าไป เพื่อที่หมาจะได้ไปกัดแมว แมวจะได้ไปกัดนก นกจะได้ไปจิกตั๊กแตน ยายเช้าได้ฟังดังนั้นจึงกลืนหมาลงไป แต่ว่าหมาก็ไม่ได้ไปกัดแมว ทำให้แมวก็ไม่ได้ไปกัดนก และนกก็ไม่ได้ไปจิกตั๊กแตน ตั๊กแตนจึงยังดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า กระดุกกระดิกกระดอกกระแดก ยายเช้าจึงไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนจึงแนะนำยายเช้าว่าให้กลืนเสือเข้าไป เพื่อที่เสือจะได้ไปกัดหมา หมาจะได้ไปกัดแมว และแมวจะได้ไปกัดนก และนกจะได้ไปจิกตั๊กแตน ยายเช้าได้ฟังดังนั้นจึงกลืนเสือเข้าไป แต่เสือก็ไม่ได้ไปกัดหมา ทำให้หมาก็ไม่ได้ไปกัดแมว แมวก็ไม่ได้ไปกัดนก นกก็ไม่ได้ไปจิกตั๊กแตน ตั๊กแตนยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า กระดุกกระดิกกระดอกกระแดก ยายเช้าจึงไปเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนจึงแนะนำยายเช้าว่าให้กลืนช้างเข้าไป เพื่อที่ช้างจะได้ไปเหยียบเสือ เสือจะได้ไปกัดหมา หมาจะได้ไปกัดแมว แมวจะได้ไปกัดนก และนกจะได้ไปจิกตั๊กแตน ยายเช้าได้ฟังดังนั้น จึงกลืนช้างเข้าไป แต่ว่าช้างก็ไม่ได้เหยียบเสือ เสือก็ไม่ได้กัดหมา หมาก็ไม่ได้กัดแมว แมวก็ไม่ได้กัดนก นกก็ไม่ได้จิกตั๊กแตน ทำให้ตั๊กแตนยังคงดิ้นอยู่ในท้องของยายเช้า กระดุกกระดิกกระดอกกระแดก ยายเช้าไม่รู้จะทำยังไง จึงได้ดื่มน้ำเข้าไปทีละแก้ว แก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ แก้วที่ห้า แก้วที่หก แก้วที่เจ็ด แก้วที่แปด แก้วที่เก้า แก้วที่สิบ หลังจากนั้น สัตว์ที่อยู่ในท้องของยายเช้า ก็ค่อยๆกระโดดหนีน้ำออกมา ตอนนี้ยายเช้าไม่แน่นท้องแล้ว หลังจากนั้นทุกครั้งที่ยายเช้าจะหาวหรือหัวเราะ ยายเช้าก็จะไม่ลืมเอามือปิดปากอีกเลย
เด็กๆค่ะเมื่อกี้นะคะ เด็กๆ ฟังนิทานเรื่องยายเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะยายเช้ากินอะไรนะคะ สัตว์ทุกตัวถึงออกจากท้องยายเช้าหมดเลยยายเช้าดื่มน้ำเยอะๆใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆเหมือนยายเช้านะคะ เพราะว่าน้ำมีประโยชน์จะทำให้เด็กๆ ขับถ่ายได้สะดวกค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้ประโยชน์และโทษของน้ำจากคลิปกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
ประโยชน์ของน้ำที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตกันเลยนะคะ น้ำจะใช้ในการอุปโภคและบริโภค เช่น ใช้ดื่มกิน ใช้ในการอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย ใช้ในการซักล้างทำความสะอาดสิ่งต่างๆ อีกทั้งยังสามารถนำมาใช้ในการประกอบอาหารได้อีกด้วยนะคะเด็กๆ นอกจากนั้นนะคะ น้ำยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆ ที่อาศัยอยู่ตามแม่น้ำลำคลองและทะเลนั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ และน้ำนะคะ ยังใช้ในการเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้า หรือการเดินทาง ทางแม่น้ำและทางทะเลนั่นเองนะคะเด็กๆ และน้ำนะคะ ยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญ ที่นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ โดยเราจะกักเก็บน้ำในรูปแบบของเขื่อนเก็บน้ำนั่นเองล่ะค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า นอกจากน้ำจะมีประโยชน์แล้วนะคะ น้ำยังมีโทษด้วยนะคะเด็กๆ โดยโทษของน้ำนะคะ เกิดขึ้นได้จากการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า และเมื่อฝนตกลงมาหนักๆ น้ำก็จะไหลลงมาสู่พื้นดิน ทำให้เกิดน้ำท่วม หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อุทกภัยนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือน หรือทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตของเราได้เลยนะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้วนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆอย่าลืมเตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้เลยนะคะ และอย่าลืมดินสอและก็สีด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ
เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า สิบห้า ค่ะ คุณครูอ่านโจทย์นะคะ เช็คถูกประโยชน์ของน้ำ กากบาทโทษของน้ำ ข้อที่หนึ่งค่ะ น้ำใช้ดื่มกิน ใช้ประโยชน์ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เช็คถูกเลยค่ะ น้ำท่วมบ้านเรือน เป็นประโยชน์หรือโทษคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นโทษของน้ำ กากบาทเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค สกปรกมากเลยค่ะ เป็นประโยชน์หรือโทษคะ เป็นโทษค่ะ กากบาทเลยค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เช็คถูกเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ใช้ทำความสะอาดภาชนะ ใช้ประโยชน์ของน้ำไหมคะ ใช่แล้ว เช็คถูกเลยค่ะ ใช้เป็นเส้นทางการเดินเรือ ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว เช็คถูกเลยค่ะ ข้อที่สี่ สืบสานวัฒนธรรม เราใช้น้ำลอยกระทง ใช้ประโยชน์ของน้ำไหมคะ ใช่แล้ว เช็คถูกเลยค่ะ ใช้ในการเกษตร ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว เช็คถูกเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตนเองหน่อยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะแบบฝึกหัดของเราในวันนี้เราเรียนเรื่องน้ำใช่ไหมคะ เด็กๆคะเวลาอยู่ที่บ้านเด็กๆต้องช่วยกันประหยัดน้ำด้วยนะคะ อย่าเปิดทิ้งไว้จะเสียน้ำไปเปล่าประโยชน์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆประหยัดน้ำแล้ว เพราะว่าเด็กๆรู้ดีว่าน้ำมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ แต่ว่าน้ำก็มีโทษเหมือนกันนะคะเด็กๆ เด็กๆอยู่ที่บ้าน อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ทบทวนเรื่องประโยชน์ของน้ำและระมัดระวังเวลาเด็กๆอยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมดส้มและคุณครูทุกท่านต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย